หลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้ครับเรามาเจอกันตรงนี้ครับทางเพจของ สาม plus News เราเจอกันได้ทั้งทาง YouTube และ Facebook แน่นอนวันนี้คงจะต้องมาพูดถึงทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเราที่ค่ำวานนี้นะครับเราต้านเกาหลีใต้ไม่อยู่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกาหลีใต้หลังจากเจอไทยเราบุกไปเสมอ หนึ่งหนึ่ง พวกเขาได้รับบทเรียนที่เจ็บแสบสำหรับพวกเขามาแล้วที่เอาชนะไทยในบ้านพวกเขาเองไม่ได้ก็เลยวางแผนวางหมากมาดีมากครับและเมื่อวานนี้เกาหลีใต้ก็แสดงเห็นว่าพวกเขายังเหนือกว่าเรานะครับแล้วก็บุกมาชนะเราได้สามประตูต่อศูนย์ทำให้สถานการณ์ณเวลานี้เรามีสถานการณ์ที่ไม่ไม่สู้ดีเท่าไหร่กับการที่จะลุ้นเข้ารอบสามฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกของโซนเอเชียเพราะว่า ครึ่งชั่วโมงก่อนที่ไทยเราจะเริ่มลงสนามเนี่ยจีนลงเล่นก่อนเล่นในบ้านและเขาก็จบเกมก่อนไทยเราครึ่งชั่วโมงจีนถล่มสิงคโปร์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งพอเราแพ้เกาหลีใต้ศูนย์ประตูต่อสามทำให้จีนณเวลานี้มีเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนไทยเรายังอยู่ที่สี่คะแนน ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ จีนจากเดิมเนี่ยติดลบสองหมายถึงผลต่างประตูได้เสียเราบวกหนึ่งพอเราแพ้สามลูกเมื่อวานเราเลยกลายเป็นลบสองในขณะที่จีนชนะในความต่างสามลูกคือชนะสิงคโปร์ สี่หนึ่ง จากติดลบสองก็เป็นบวกหนึ่งสลับกันเลยนะครับผลต่างประตูได้เสียระหว่างไทยกับจีนตอนนี้ประตูได้เสียเราเป็นรองจีนสามลูกคะแนนเราตามหลังจีนสามคะแนนเรายังเหลือความหวังที่จะลุ้นเข้ารอบแต่เหนื่อยหน่อยเพียงแต่ว่ามาซาตาดะอิชิก็ยังเชื่อว่า ตราบใดที่เรายังมีความหวังเราก็ยังมีสิทธิ์นะครับหกมิถุนายนอีกสองเดือนเศษๆข้างหน้าเป้าหมายเดียวของไทยคือต้องบุกไปชนะที่บ้านจีนให้ได้นะครับ คราวนี้เราย้อนกลับไปดูเกมที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อค่ำวันนี้กันหน่อยนะครับหลังจากที่เมื่อวานยืนรายงานไปตรงนี้บอกว่าไทยเราคาดหมายว่าจะอาจจะมีการเปลี่ยนสิบเอ็ดตัวจริงอยู่สามคนสรุปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนเลยนะครับสิบเอ็ดตัวจริงนี่ใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากพฤหัสบดีที่แล้วที่บุกไปเสมอที่โซเวอร์คัพสเตเดียมหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้นเกมเนี่ยเราได้ลุ้นก่อนนะครับจากลูกเตะไปเมื่อสักครู่จากสุภโชคสารชาติแต่หลังจากนั้นครับก็เป็นทางด้านเกาหลีใต้ที่ ทำได้ดีกว่านะครับโดยที่ เกาหลีใต้เนี่ยหลังจากที่ ตั้งเกมได้ก็พยายามดาหน้าบุกเข้าใส่ไทยเรานี่เป็นประตูลูก สองศูนย์ ในครึ่งหลังนาที ห้าสิบสี่ หลังจากเกาหลีใต้ได้ประตูแรกขึ้นนำก่อนตั้งแต่ สิบเก้า นาทีแรกและในจังหวะนั้นเนี่ยอุ้มธีราทรบุญมาทันก็เจ็บก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปด้วยด้วยนะครับและในช่วงทดเวลาครึ่งแรกพีรดลฉ่ำรัศมีก็เจ็บอีกคนครับทำให้ไทยเราเนี่ยหมดครึ่งแรกเราก็เป็นรองแล้วนะครับเพราะว่าตามหลังหนึ่งลูกแล้วก็มีผู้เล่นตัวจริงเจ็บต้องถูกเปลี่ยนออกไปสองคนและพอเสียประตูให้กับเกาหลีใต้ลูก สองศูนย์ จากซอนฮมินซึ่งก็เท่ากับว่ากัปตันทีมเกาหลีใต้ซอนฮมินนี้ก็ทำประตูทีมชาติไทยเราได้ทั้งสองนัดเลยทีเดียวนะครับและหลังจากนั้นในช่วงท้ายเกมเกาหลีใต้ก็มาได้ประตูลูก สามศูนย์ เป็นการย้ำชัยชนะโดยเด็ดขาดไปด้วยไทยเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับแต่ต้องยอมรับว่าเกาหลีใต้ มาแบบดีจริงๆแข็งแกร่งจริงๆครับอย่างไรก็ตามครับอิชิก็มั่นใจว่าทีมไทยเรายังมีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ส่วนความพ่ายแพ้ในเกมเมื่อค่ำวันนี้อิชิบอกว่าแผนที่วางไว้คือเน้นเกมรับแต่เกมรุกก็จะพยายามขึ้นเกมไปตามจังหวะแล้วรักษาบอลไว้ให้ได้แต่เราทำได้ไม่ดีตามที่คาดหวังเอาไว้แน่นอนว่าอาการบาดเจ็บทั้งของธีราทรบุญมาทันและพีรดลฉ่ำรัศมีมีผลกับแท็กติกของเกมกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่เหมือนกันอิชิบอกว่าเราไม่ต้องการให้มีผู้เล่นบาดเจ็บแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากอาการล้าของนักเตะด้วยส่วนอาการของสองคนจะหนักแค่ไหนก็ต้องรอให้ทีมแพทย์วิเคราะห์ต่อไปครับเมื่อวานนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกระแสทีมชาติไทย fever นะครับแฟนบอลก็เข้าไปเต็มความจุของสนามแล้วก็ยังมีอีกเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวที่นั่งชมอยู่รอบนอกของสนามที่มีการติดตั้งจอยักษ์ให้แฟนๆได้ชมกันด้วย นอกจากนั้นนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นก็ยังบอกอีกว่า ทีมชาติไทยของเรายังมีเวลาวางแผนสำหรับสองเกมนัดสุดท้ายครับก็คืออีกสองเดือนเศษ
Next to my left is
โดยบอกว่าที่ผ่านมาเรามีสมาธิแค่สองนัดกับเกาหลีใต้นี้เท่านั้น
ブロックを作って、組織で守るというと部分で、攻撃で言えば
อย่างไรก็ตามครับทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชซึ่งเราจะนำเอาเทปการเล่นใน
あのしっかり自分たちの、えーと、そこが
สองเกมที่ผ่านมา
やっぱりうまく、まあ、できなかったというところもしながら
มาวิเคราะห์เพื่อเตรียมพร้อมต่อไป
あのやりたい。
เชื่อว่าทีมชาติไทยยังมีโอกาสในการเข้ารอบเพราะอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เรามีเสียงของนักเตะทีมชาติไทยเราสองคนเมื่อวานนี้นะครับที่ลงไปเป็นตัวสำรองทั้งคู่คือสารัชอยู่เย็นกับสุพนัทเหมือนตาครับไปฟังกันครับ
いうところが非常に大きかったの。まあ、いち試合目あれだけアウェー。
ก็ต้องขอโทษแฟนบอลด้วยครับที่ทำผลงานในบ้านออกมาได้ไม่ดีครับก็เราก็แพ้เกาหลีไป แน่นอนครับก็ก็มีการพูดคุยกันว่าเราเราต้องเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมครับทั้งจีนแล้วก็สิงคโปร์ครับ
ก็เป็นผลการแข่งขันที่ที่น่าเสียดายครับที่เรา ที่เราไม่สามารถทำตามที่เราคาดหวังไว้ได้ในวันนี้ครับแต่ก็ ก็ถือว่าเป็น อย่างน้อยเราก็มีแต้มหนึ่งกับเกาหลีอะไรเงี้ยครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ที่ที่ยังมีแต้มกับเกาหลีครับ ในห้องแต่งตัวนักเตะทุกคนก็บอกว่าเป็นเป็นบรรยากาศที่ชอบแล้วก็ที่ดีมากๆในในในเกมฟุตบอลในนัดนี้ครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ มีอีกเยอะๆเข้ามาเยอะๆแล้วก็ หวังว่าจะทำผลงานได้ดีในในแมตช์ที่ทุกๆเอ้ยแฟนบอลทุกคนเข้ามาครับ
พูดถึงผลการแข่งขันเมื่อวานและในส่วนของแฟนบอลนะครับที่เข้าไปชมไปเชียร์กันอย่างล้นหลามเนี่ยมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่าเสียดายกับผลการแข่งขันแต่สิ่งที่ประทับใจมากก็คือแฟนบอลที่เข้าไปดูในราชมังคลากีฬาสถานเกือบ สี่หมื่นหกพัน คนเลยทีเดียวส่วนหลังจากนี้ก็จะพยายามทำงานอย่างหนักกันต่อไปครับสำหรับทีมชาติไทยเชื่อว่าโค้ชอิชิอิคงเห็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วแน่นอนว่าในเกมไปเยือนจีนสำคัญมากเพราะเป็นการชี้ชะตาต่อการเข้ารอบสามของไทยเรานั่นเองไปฟังเสียงของมาดามแป้งกันครับ
ก็ต้องยอมรับว่าเกาหลีเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งจริงๆ สมอยู่ที่อยู่ ranking เบอร์ ยี่สิบสอง นะคะ แต่ก็ยังมีทุกคนก็ยังสู้ต่อไปแน่นอนนะคะเเราจะต้องเจองานหนักแน่ๆ ก็คือจะต้องไปเยือนจีนและเก็บสามแต้มให้ได้ แล้วก็มาตั้งรับสิงคโปร์ที่บ้านเรานัดสุดท้ายวันที่ สิบเอ็ด มิถุนา ซึ่งต้องเก็บให้ได้ หก แต้ม ไม่งั้นก็จะไม่สามารถเข้าไปรอบสามได้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้กับฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
สำหรับสถานการณ์ในกลุ่ม ซี ของไทยเราครับหลังจากผ่านไป สี่ นัดเกาหลีใต้ก็นำเป็นจ่าฝูงครับเก็บไปแล้ว สิบ คะแนนจากการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใครนะครับก็เรียกว่าแทบจะลอยตัวไปหนึ่งทีมแล้วครับเกาหลีใต้ก็อันดับสองก็เป็นจีนนะครับที่มีเพิ่มไปเป็น เจ็ด คะแนนแล้วไทยเราก็หล่นไปอยู่อันดับสามครับยังคงมีอยู่ สี่ คะแนนเท่าเดิมและสิงคโปร์มี หนึ่ง คะแนนโปรแกรมสองนัดสุดท้ายครับทัพช้างศึกมีคิวบุกไปเยือนจีนในวันที่ หก มิถุนายน และก็อย่างที่ได้บอกนะครับวันเดียวกันนั้นทางเกาหลีใต้ก็ต้องบุกไปเยือนสิงคโปร์ ต่อด้วยนัดสุดท้ายของเราเราก็จะกลับมาปักหลักในราชมังคลากีฬาสถานโดยมีสิงคโปร์มาเยือนครับวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนไทยเราต้องพยายามชนะให้ได้ทั้งสองนัดและต้องดูผลอีกคู่ในนัดสุดท้ายซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยเกาหลีใต้จะเปิดบ้านพบกับจีนรอบนี้ทีมที่มีคะแนนเท่ากันจะวัดกันที่ประตูได้เสียนะครับเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สี่ เดือนที่แล้วเนี่ยเกาหลีใต้ก็บุกไปถล่มจีนที่บ้านในนัดที่สอง สามประตูต่อศูนย์มาแล้วนะครับก็ก็หวังว่าไทยเราจะบุกไปชนะจีนให้ได้คือความหวังเดียวของเราที่เหลืออยู่คือต้องบุกไปชนะจีนให้ได้แต่ถ้าชนะไม่ได้ เสมอก็ยังไม่ถึงกับตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาการก็จะหนักหน่อยแต่ถ้าเกิดเราแพ้ที่บ้านจีนตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนก็ไม่มีผลอะไรแล้วเพราะว่าคะแนนของเราจะขาดแล้วก็ไล่ตามจีนไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นการไปเยือนจีนนั้นสำคัญที่สุดต้อง ชนะให้ได้เป็นดีที่สุดหรือว่าถ้าชนะไม่ได้ เสมอก็ยังดีคือถ้าเราเสมอเนี่ยเราก็จะยังตามหลังจีนสามแต้มแล้วเราก็ต้องหวังว่าจะกลับมาชนะสิงคโปร์ในบ้านเราให้มากที่สุดแล้วก็ลุ้นให้เกาหลีใต้ที่ถึงนัดสุดท้ายเนี่ยก็แน่นอนว่าน่าจะเข้ารอบไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่แล้วก็เล่นให้เต็มที่แล้วก็ชนะจีนให้ได้เพื่อที่เราจะได้ลุ้นที่ประตูได้เสียกับจีนซึ่งตอนนี้เรายังตามหลังจีนอยู่สามลูกนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเสมอจีนเรายังไม่ถึงกับตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าเราต้องลุ้นเหนื่อยแล้วก็ลุ้นฝากความหวังให้เกาหลีใต้ต้องชนะจีนในวันที่ไทยเราต้องชนะสิงคโปร์ด้วยแต่ถ้าเราชนะ เกาหลีชนะจีนได้ก่อนเนี่ยเราจะมีเจ็ดคะแนนเท่าจีนนัดสุดท้ายเราง่ายกว่าละเพราะว่าเราจะเจอสิงคโปร์ในบ้านเราส่วน จีนไปเยือนเกาหลีใต้ซึ่งผมเชื่อว่าเกาหลีใต้เขาก็คงไม่ยอมแพ้จีนในบ้านของพวกเขาแม้ว่าเขาจะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็คงจะเล่นเต็มที่และถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็จะ มีโอกาสได้เข้ารอบได้อ้าวยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของเรากันต่อไปนะครับ ในส่วนของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่มี โค้ชอิสระศรีโทโรนะครับกลุ่มบังเหียนทีมนี้อยู่เมื่อคืนนี้ก็เอาชนะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในเกมนัดชิงอันดับเจ็ดของรายการชิงแชมป์เอเชียตะวันตกที่ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ได้รับเชิญไปแข่งขันที่ซาอุดิอาระเบียโค้ชระบอกว่าชัยชนะนัดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับตอบแทนความทุ่มเทของน้องๆรายการนี้น้องๆเล่นกันได้อย่างน่าพึงพอใจแต่ความฟิตอาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนการได้ตัวหลักเข้ามาเสริมก็ต้องกลับไปคุยกันอีกครั้งว่าสโมสรแต่ละสโมสรจะปล่อยผู้เล่นดาวรุ่งตัวหลักเข้ามาเสริมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เพิ่มบ้างหรือไม่แต่หากไม่ได้จริงๆจำเป็นก็จะต้องใช้ชุดนี้สำหรับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ก็จะเดินทางกลับจากซาอุดิอาระเบียมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในคืนนี้นะครับกลางดึกคืนนี้ตอนตีหนึ่งห้านาทีแล้วก็จะเตรียมทำงานกันต่อเลยครับสำหรับศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายในช่วงเดือนหน้าครับเมษายนซึ่งจะคัดเอาสามทีมอันดับแรกไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสกลางปีนี้ส่วนทีมจบอันดับสี่ยังมีโอกาสไปเพลย์ออฟกับทีมชาติกินีทีมอันดับสี่ของทวีปแอฟริกาเพื่อชิงตั๋วโอลิมปิกใบสุดท้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดหนึ่งในสามเท่านั้นถึงได้ไปโอลิมปิกที่ปารีส ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่ต้องไปเพลย์ออฟกับกินีจากแอฟริกาครับ ยังอยู่ที่แวดวงฟุตบอลนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็มีเกมอุ่นเครื่องของหลายๆชาติยักษ์ใหญ่ที่เป็นพวกเบอร์ต้นๆของวงการลูกหนังโลกนะครับอย่างทีมชาติอังกฤษที่เป็นเต็งหนึ่งถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ กลางปีนี้ที่จะแข่งกันที่เยอรมันมากที่สุดต้องไม่ลืมว่าวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยอังกฤษเล่นในเวมบลีย์เครื่องเครื่องดับเครื่องพังคารังมาแล้วนะครับโดนบราซิลอัดแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนนี้อังกฤษก็เล่นในเวมบลีย์ต่อเนื่องเจอกับเบลเยียมเกือบจะแพ้สองนัดติดต่อกันทั้งทั้งที่ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาอังกฤษ สิบ นัดในปีที่แล้วเนี่ยไม่แพ้ใครเลยชนะ แปด เสมอ สอง พอลงเล่นนัดแรกในปี สองพันยี่สิบสี่ แพ้บราซิลไปแล้วเมื่อคืนเกือบแพ้เบลเยียมอีกยังดีที่มีจูดเบลลิงแฮมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ครับทำประตูให้สิงโตคำรามตีเสมออย่างหืดจับสุดๆคือแทบจะวินาทีสุดท้ายของเกมอะเพราะว่าทดเวลา สี่ นาทีทดเวลาเกิน สี่ นาทีมาแล้วนิดหน่อยอังกฤษบุกอยู่กรรมการยังไม่เป่าหยุดเกมและสุดท้ายจังหวะจบจูดเบลลิงแฮมยิงเข้าไปสู่ก้นตะข่ายของเบลเยียมได้อังกฤษก็เลยรอดจากการพ่ายแพ้สองนัดติดอย่างหืดจับเสมอเบลเยียมได้สองประตูต่อสองนะครับเอาย้อนกลับไปดูเกมเมื่อคืนนี้กันนะครับแกเรต เซาธ์เกตเจ้านายใหญ่ของทีมสิงโตคำรามส่งเจ้าหนูคอบบี้ไมนูครับลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกเช่นเดียวกับอาวันโทนี่หัวหอกจากเบรนท์ฟอร์ดก็ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับคอบบี้เมนูในเกมพบกับบราซิลเนี่ยก็ได้ลงเล่นทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นนัดแรกแต่ลงเป็นตัวสำรองในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายเริ่มเกมเมื่อคืนนี้ สิบเอ็ด นาทีจอร์แดนพิกฟอร์ดถือว่าผิดพลาดครับนายทวารมือหนึ่งของอังกฤษนะครับแต่เปิดบอลขึ้นหน้ามาไม่ดีครับก็ไปติดที่ อามาดูโอนาน่ามิดฟิลด์ที่อยู่กับสโมสรเอเวอร์ตันก็เป็นเพื่อนร่วมสโมสรกับพิกฟอร์ดนะพิกฟอร์ดอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่เพื่อนร่วมทีมอยู่ทีมเดียวกันแต่กลายเป็นว่าโอนาน่าเนี่ยเขาเล่นทีมชาติเขาอยู่กับเบลเยียมนะครับคือจริงๆอะลูกนั้นก็ต้องโทษพิกฟอร์ดคนเดียวนะครับเตะขึ้นหน้าไปไม่ดีลูกมันไม่ได้ลอยสูงแล้วก็เป็นระดับแบบ ลำตัวเท่านั้นก็เลยทำให้โอนาน่าดักบอลไว้ได้ก่อนที่จะแปะบอลจังหวะเดียวต่อขึ้นหน้าไปให้ยูริทิลมันหลุดเข้าไปยิงได้นะครับก็เลยทำให้เบลเยียมบุกไปนำอังกฤษก่อน หนึ่งศูนย์ จากนั้นอังกฤษก็มาตีเสมอได้ในนาที สิบเจ็ด จากการได้ลูกจุดโทษ อาวันโทนี่เนี่ยเป็นคนช่วยให้ ทีมอังกฤษได้ลูกจุดโทษในขณะที่ทางด้านเบลเยียมไม่เห็นด้วยนะครับมองว่ามันไม่ได้เป็นการฟาวล์แต่กรรมการเป่าให้อังกฤษได้จุดโทษอาวันโทนี่ก็รับหน้าที่สังหารจุดโทษเองซึ่งก็ไม่พลาดครับก็เป็นประตูแรกของเขาในนามทีมชาติอังกฤษสำหรับหัวหอกดาวยิงวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ จากนั้นนาที ยี่สิบเจ็ด ครับจารอดโบเว่นเกือบทำประตูแรกในทีมชาติอังกฤษให้กับตัวเขาได้เหมือนกันนะครับจากการมงบอลเข้าประตูเบลเยียมไปแล้วแต่โดน วี อาร์ ริบประตูคืนเนื่องจากโบเว่นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไปก่อนนาที สามสิบหก แนวรับอังกฤษก็พลาดอีกครั้งครับลุยส์ดังนะครับเข้าตัดบอลจังหวะแรกแล้วลูกมันไม่ไปไหนเลยครับมันติดอยู่ตรงนั้นแล้วโรเมลูลูกากูกัปตันทีมตัวเก๋าของเบลเยียมก็ฉกบอลผ่านหนีไปก่อนที่จะเปิดปั่นไซด์ก้อยด้วยเท้าซ้ายคือลูกากูเนี่ยเขาเป็นนักเตะถนัดเท้าซ้ายแล้วก็เปิดปั่นซ้ายอย่างสวยงามจริงๆครับบอลไปที่โคนเสาสองแล้วก็เป็นยูริทิลมันเลยครับที่พุ่งหม่งจ่อๆเข้าไปได้ก็เป็นลูกที่สองของทิลมันแล้วก็ช่วยให้เบลเยียมขึ้นนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งอังกฤษเนี่ยหลังจากนั้นก็เป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่เบลเยียมอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เป็นฝ่ายครองบอลรวมแล้วก็มีโอกาสลุ้นประตูมากกว่าเยอะครับแต่เกือบจะแพ้คาเวมบลีย์สองนัดติดต่อกันกว่าจะมาได้ประตูตีเสมอก็อย่างที่ได้เล่าสู่กันฟังไปแล้วนะครับช่วงทดเวลา เก้าสิบบวกห้า ได้ประตูจากจูดเบลลิงแฮมครับก็ต้องบอกว่าเป็นประตูที่ช่วยทำให้อังกฤษรอดจากการพ่ายแพ้ไปได้อย่างบุดหวิดเลยทีเดียวนะครับโดยเจมส์แมดิสันนะครับที่ลงไปเป็นตัวสำรองเป็นคนไหลบอลมาให้เบลลิงแฮมแปเน้นๆเสียบมุมเข้าไป เกมเมื่อคืนนี้ครับคอบบี้ไมนูที่ได้เป็นตัวจริงนัดแรกกับทีมชาติอังกฤษก็สามารถคว้า Man of the Match ได้ด้วยนะครับโดยที่สามารถเล่นร่วมกับเดแคนไรซ์และก็จูดเบลลิงแฮมได้อย่างลงตัวในแดนกลางของอังกฤษซึ่งไมนูอาจจะเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ในตำแหน่งผู้เล่นแดนกลางที่แกเรต เซาธ์เกตตามหามานานนะครับเพราะว่าสองตำแหน่งที่น่าจะการันตีตัวจริงแน่ๆคือไรซ์กับเบลลิงแฮมโดยที่เบลลิงแฮมก็อย่างที่ทราบกันนะครับเขาจะเป็นมิดฟิลด์ตัวสูงอาจจะเรียกว่าเป็นหน้าต่ำทำนองนั้นส่วนเดแคนไรซ์ก็เป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำตัวรับ ก็จะยืนคู่อีกกับอีกคนหนึ่งนะครับโดยอีกคนหนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากไรซ์เนี่ยก็คงจะต้องแย่งกันระหว่างคอบบี้ไมนู ตัวเก๋าอย่างจอร์แดนเฮเดอร์สันซึ่งก็ยังติดอยู่ในทีมชาติอังกฤษชุด ที่เจอกับบราซิลและก็เบลเยียมเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกส่งลงสนามทั้งสองนัดอีกคนคือคอนเนอร์กาลเกอร์ครับที่ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมกับบราซิลและนอกนั้นยังมีตัวสอดแทรกอย่างเจมส์วอร์ดพราวส์แม้แต่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ตำแหน่งประจำเป็นแบ็คขวาแต่ระยะหลังๆก็ถูกจับมายืนเป็นมิดฟิลด์ทั้งกับ ทีมลิเวอร์พูลเขาแล้วก็กับทีมชาติอังกฤษและอีกคนหนึ่งที่ดั้งเดิมเนี่ยเป็นมิดฟิลด์คู่กลางร่วมกับเดแคนไรส์ในทีมชาติอังกฤษชุดสู้ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่มาเล่นกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอังกฤษได้รองแชมป์ก็คือคาวินฟิลิปส์ที่ว่ากันว่าเป็นลูกรักของเซาธ์เกตเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้คาวินฟิลิปส์ต้องบอกว่าฟอร์มตกอย่างหนักนะครับอยู่กับแมนซิตี้แทบไม่ได้ลงเล่นเลยตอนนี้ไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดฟอร์มก็ยังไม่ได้กระเตื้องขึ้นก็เลยหลุดจากทีมชาติอังกฤษในการลงสนามสองนัดนี้ไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงแซงทางโค้งหลายๆคนแล้วครับสำหรับเจ้าหนูวัย สิบแปด ปีคอบบี้ไมนู หลังจากจบเกมครับแกเรต เซาธ์เกตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็บอกว่าพอใจกับผลงานของลูกทีมทุกคนครับที่แสดงเห็นถึง
Very mature,
ความใจสู้ไม่ยอมแพ้โดยเฉพาะ
uh, very calm. Um, he knows he's making his way.
คอบบี้ไมนูที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและ
Um,
ก็มีฝีเท้าที่
we're absolutely delighted with what he's done, first and foremost.
โดดเด่นเกินวัย ส่วนการเลือกยี่สิบสาม
So,
ขุนพลสิงโตคำรามไปลุย
um,
ศึกยูโร
yeah, and then there's a there's a lot of the season still to be played
สอง พันยี่สิบ สี่ ที่ เยอรมนี ซึ่งจะเตะในรอบสุดท้ายระหว่าง
with his club. So
เดือน มิถุนายนไป
um, it's pointless me,
จนถึงกรกฎาคมเนี่ยนะ ครับ
uh, you know, I had plan
เซาธ์เกตบอกว่า เขายังบอกอะไร
a plan on uh,
ตอนนี้ไม่ได้เพราะตอนนี้ ทีมมีนักเตะบาดเจ็บอยู่เป็นจำนวนมาก
Saturday night for Tuesday that got
และยังเหลือเวลาอีกมากก็คือราวสองเดือนครึ่ง
blown apart um, in twelve hours. So
นั่นเองนะครับ
to have a plan for something in
โดยเซาธ์ เกตบอกว่า
two and a half months' time at the moment is
ก็ต้องรอ ดูสภาพความ ฟิตสภาพร่างกายของนักเตะลูกทีมของเขา
faintly ridiculous. We know
แต่ละคนรวมถึงฟอร์มการเล่นของแต่ละคนให้
we know uh,
กับต้นสังกัด
some of the core parts of that.
ในช่วงท้าย
We know who's been able to play at that level, who our
ฤดูกาลก่อนที่เขาจะตัดสินใจขั้นสุดท้าย ว่าใครจะเป็น
very best players are, and the rest we've got a lot
ยี่สิบ สามผู้เล่น ชุดสุดท้ายของอังกฤษในการ
clearer picture of what people are capable of from
ไปสู้ศึกยูโร สองพัน ยี่สิบสี่ อย่างที่ได้ บอกนะครับอังกฤษ
two games that we've played, and we're just gonna see
เนี่ยถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งฝรั่งเศสเป็น เต็ง สองเยอรมนีเจ้าภาพเป็นเต็ง
how people are when they come back into form, um, whether they can do that fitness-wise with their clubs.
สาม อังกฤษยังไม่ เคยได้แชมป์ยุโรปมาก่อนเลยนะครับและครั้งล่าสุดที่ผ่านมาก็เป็นครั้งแรกด้วยที่อังกฤษได้เข้าถึง
Firstly, he seems very mature, uh, very calm.
รอบชิง ชิงในเวมบลีย์ ด้วยมีโอกาสจะ
Um, he knows he's making his way.
สร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์ครั้งแรกแต่ก็ไป
Um, we're absolutely delighted with what he's done, first and foremost.
เสมอกับ อิตาลีและก็โดนจุดโทษแพ้ก็เลยอกหักในครั้งล่าสุด
So, um,
ยังอยู่ที่ เรื่องของ ยูโรสองพันยี่สิบสี่รอบสุดท้ายต่อกันอีกหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เท่ากับว่าตอนนี้ได้ทีมที่ผ่านเข้ารอบครบทั้ง
then there's a, there's a lot of the season.
ยี่สิบสี่ ทีมแล้วครับเพราะจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาถึงเกมเมื่อคืนนี้เป็นเกมเพลย์ออฟที่มีทั้งหมด สิบสอง ทีมก็แบ่งเป็นสามกลุ่ม สามกลุ่มเนี่ยนะครับ ก็มีกลุ่มละ สี่ ทีมก็ประกบเป็น สอง คู่เหมือนเป็นรอบรองอ่ะทีมที่ชนะก็จะเข้าไปเจอกันในรอบชิงและผู้ชนะในเกมเพลย์ออฟรอบชิงเนี่ยก็จะเป็น สาม ทีมที่ เป็น สาม ทีมสุดท้ายได้เล่นในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ซึ่ง สาม ชาติที่คว้าตั๋วใบสุดท้าย สาม ใบก็คือโปแลนด์ ยูเครน และก็จอร์เจีย เกมเพลย์ออฟรอบชิงชนะเลิศในกลุ่ม เอ เมื่อคืนนี้ครับดวลกันเรียกว่ายื้อกันไปถึงฎีกาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า เวลส์กับโปแลนด์เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เล่นที่คาร์ดิฟนะครับเวลส์ถือว่าได้เปรียบกำลังใจเสียงเชียร์เล่นในบ้านแต่ก็เจาะประตูกับโปแลนด์กันไม่ได้เลยนะครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับต้องดวลจุดโทษชี้ขาดแดเนียลเจมส์ครับยิงจุดโทษเป็นคนสุดท้ายของเวลส์ไปติดเซฟของวอยเซกเชสนีผู้รักษาประตูของโปแลนด์ที่ยิงเข้าครบห้าคนเวลส์ยิงสี่คนแรกเข้าคนสุดท้ายคือแดเนียลเจมส์ยิงไม่เข้าเนี่ยแหละครับเซชนีเซฟลูกนี้ไว้ได้ก็เป็นการเซฟที่ช่วยทำให้โปแลนด์ได้เข้าไปเล่นในยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายซึ่งก็มีการจับสลากแบ่งกลุ่มกันไว้เรียบร้อยก่อนแล้วนะครับโปแลนด์เข้าไปก็จะไปอยู่ในกลุ่ม ดี ซึ่งถือว่าเป็น Group of Death เพราะว่าต้องอยู่ร่วมกลุ่มกับฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์และอีกชาติคือออสเตรียขณะที่เวลส์เนี่ยพวกเขาพลาดเข้ารอบสุดท้ายแบบเจ็บปวดสุดๆเพราะตลอดทั้งเกมใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีโปแลนด์ยิงไม่เข้ากรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเรียกว่ารูปเกมเวลส์เนี่ยมีกำลังใจเสียงเชียร์แฟนๆหนุนหลังเยอะก็พยายามที่จะลุ้นประตูแต่ก็เจาะประตูโปแลนด์ไม่ได้สุดท้ายมายิงจุดโทษพลาดแล้วก็แพ้ไปแบบเจ็บแสบ ส่วนรอบชิงชนะเลิศในกลุ่ม บี ครับยูเครนเนี่ยเฉือนเอาชนะไอซ์แลนด์ได้สองประตูต่อหนึ่งมิคาโลมูดริกครับที่อยู่กับสโมสรเชลซีเป็นผู้ทำประตูชัยให้ยูเครนได้ในนาที แปดสิบสี่ ยูเครนเข้ารอบสุดท้ายก็จะไปอยู่ในกลุ่ม อี ร่วมกับเบลเยียมที่เมื่อคืนเสมอกับอังกฤษในเกม friendly match นะครับสโลวาเกียและอีกชาติหนึ่งคือโรมาเนียรอบชิงชนะเลิศในกลุ่ม ซี ครับจอร์เจียชนะจุดโทษกรีซได้สี่ประตูต่อสองหลังจากที่คู่นี้ก็เสมอกันในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ศูนย์ศูนย์ เหมือนกันครับส่งผลให้จอร์เจียผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปเป็นครั้งแรกสุดในประวัติศาสตร์รอบสุดท้ายจอร์เจียจะอยู่ในกลุ่ม เอฟ ร่วมกับตุรกีโปรตุเกสและก็สาธารณรัฐเช็กนะครับโปรตุเกสพูดถึงเมื่อคืนนี้ก็เสียฟอร์มหน่อยนะครับอุ่นเครื่องแพ้สโลวีเนียไปศูนย์ประตูต่อสองหลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีโรนัลโดและก็ตัวหลักอีกหลายๆคนเนี่ยถล่มสวีเดน ห้าสอง เมื่อคืนนี้มีโรนัลโดแล้วก็มีตัวหลักหลายๆคนกลับยิงไม่ได้แล้วก็แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองแต่มันก็คือ friendly match นะครับคราวนี้เรามาปิดท้ายเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะที่งานแถลงข่าวกิจกรรมวิ่ง สี่สิบเจ็ด ปีดอกบัวคู่มินิฮาฟมาราธอนกันหน่อยนะครับรายการนี้ครับก็จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า แล้วครับนอกจากจะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนคนไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพยังถือเป็นการทำบุญอีกด้วยครับเพราะว่ารายได้หลักหลังจากหัก รายได้เนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายก็จะนำเข้าสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์ เวชชานุกูลโดยดอกบัวคู่มินิฮาฟมาราธอนจะแบ่งเป็นสามประเภทครับ ก็คือฮาฟมาราธอนมินิมาราธอนและเดินวิ่งเพื่อสุขภาพกิจกรรมนี้จะจัดในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนที่สวนหลวงรเก้าก็อีกเกือบสามเดือนข้างหน้านะครับแต่ก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วผู้สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท รันนิ่ง ดอท ดอกบัวคู่ ดอท คอม ที่ขึ้นอยู่ที่ด้านล่างของจอภาพนี้ครับ ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันตรงนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยครับสวัสดีครับ